คลิปนี้พาคุณผู้ชมไปที่วัดธรรมิกราชอยุธยานะครับ เราเคยเห็นเจดีย์องค์ใหญ่สร้างครอบทับองค์เล็ก พระพุทธรูปองค์ใหญ่สร้างครอบทับองค์เล็กในสุโขทัยกันมาแล้ว คลิปนี้มาดูพระเจดีย์ที่สร้างครอบทับพระพุทธรูปซึ่งเป็นพระประธานกันบ้างนะครับ
มาที่วัดธรรมิกราชนะครับ เป็นวัดที่มีความเชื่ออยู่ด้วยนะ คือเชื่อว่าอาจจะสร้างก่อนสถาปนากรุงศรีอยุธยาโดยพระยาธรรมิกราช แต่ว่าถ้าในแง่ของพงศาวดารจริงๆเป็นชื่อที่ปรากฏในสมัยสมเด็จพระมหาจักรพรรดินะครับ แล้วก็ปรากฏชื่ออีกครั้งหนึ่งนะในคราวที่สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศสวรรคตปี สองพันสามร้อยหนึ่ง วัดนี้ตั้งอยู่ทางทิศเหนือเลยนะครับ ถัดจากพระราชวังโบราณเลย ตั้งใจจะมาดูเจดีย์ที่อยู่ในวิหารอีกทีหนึ่ง คล้ายๆกับเป็นเจดีย์จุฬามณีเป็นต้นแบบเลยนะ เท่าที่ผมรู้สึก ในสมัยรัตนโกสินทร์มีการสร้างเจดีย์จุฬามณีอยู่ในพระวิหาร แต่ว่าในอยุธยาเนี่ยยังไม่เคยเห็น ใครที่จะเข้ามาชมนะครับ เดินผ่านมาทางด้านหลังเศียรพระพุทธรูปใหญ่นะครับ ลอดซุ้มประตูมาตรงนี้ แล้วก็มองซ้ายมือ จะเจอพระวิหารที่สร้างถัดออกมาจากพระวิหารใหญ่อีกทีหนึ่ง แล้วก็พระวิหารหลังนี้จะมีเจดีย์แทนพระประธาน ด้านหน้าของพระวิหารจะมีรูปเคารพของพระนเรศ สมเด็จพระนเรศวรมหาราช แล้วก็มีคนเอาไก่มาวางไว้เยอะเลย มีผู้คนมาเคารพศรัทธามากมายเลยทีเดียว มองไปไกลๆนะครับ ก็จะเห็นพระวิหารหลวง เป็นพระวิหารที่คนเชื่อว่าเศียรใหญ่ หรือว่าเศียรจากวัดธรรมิกราชเนี่ยน่าจะมาจากพระวิหารหลวงนี้หรือเปล่า เพราะว่าอาคารมีขนาดใหญ่มาก แต่ว่าวันนี้เราจะมาดูพระวิหารหลังนี้นะครับ เป็นพระวิหารที่มีพระพุทธรูปอยู่ก่อน และต่อมามีการสร้างพระเจดีย์ครอบทับพระพุทธรูปองค์นี้ จะเห็นส่วนที่เป็นพระชงแล้วก็ส่วนพระเพลาก็คือตัก คราวนี้จะเห็นได้ว่าเหมือนกับยุคต่อมาเนี่ยมีการก่ออิฐครอบทับพระพุทธรูปไปทั้งองค์เลย อิฐที่ก่อทับเนี่ยนะครับเป็นลักษณะเป็นเจดีย์ แต่ว่าเจดีย์องค์นี้เหลือแค่ครึ่งเดียว ทางด้านหน้าเนี่ยเหมือนกับทลาย ทางด้านหลังเนี่ยยังเหลือสภาพของเจดีย์อยู่ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราขยับไปนิดนึงนะครับไปดูชัดๆ อันนี้มาดูให้เห็นนะครับ ส่วนที่เป็นแข้งแล้วก็ส่วนหัวเข่าของพระพุทธรูป ที่จริงส่วนพระพุทธรูปนี้ก็มีการปั้นซ้อนทับอยู่เหมือนกันนะ คือตอนนี้ตรงนี้จะเป็นส่วนชั้นใน ตรงนี้จะเป็นชั้นกลาง และนี่จะเป็นชั้นนอก แต่คราวนี้พอก่อพระพุทธรูปเสร็จเนี่ยจะเห็นได้ว่ามีการก่ออิฐ หุ้มทับ แล้วก็เป็นการก่ออิฐหุ้มเป็นรูปพระเจดีย์ซะด้วย ถ้าดูจากด้านหลังจะชัดเลยเห็นไหมครับว่าเป็นพระเจดีย์จริงๆ มีซุ้มพระพุทธรูปสี่ด้าน อันนี้ด้านหลังจะเห็นชัดหน่อย ทางด้านข้างเนี่ยเหลือซุ้มประตูอยู่ด้านหนึ่ง แต่เข้าใจว่าน่าจะเป็นซุ้มลักษณะเดียวกัน ตรงนี้น่าจะเป็นฐานสิงห์ เวลาเขาทำฐานสิงห์เนี่ยโดยปกติมันจะเป็นฐานสองขยักอยู่แล้ว ขยักล่างเนี่ยจะเป็นส่วนที่เป็นขาสิงห์ ขยักบนเนี่ยจะเป็นบัวหงาย เพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นฐานสิงห์ชั้นหนึ่ง ตรงนี้น่าจะเป็นชั้นที่สอง ส่วนข้างล่างที่เป็นฐานแท่นตรงนี้ อาจจะเป็นฐานสิงห์ด้วยก็ได้ เพราะว่ามีร่องรอยของการก่อยื่นก็คืออิฐ ก้อนนี้นะครับ อันนี้เป็นการก่อยื่น ตรงนี้อาจจะเป็นแข้งสิงห์อยู่ตรงนี้ แล้วก็จะต้องตามด้วยบัวหงายถูกไหมครับ ก็เช็คขึ้นไปข้างบน อ่าใช่เป็นบัวหงายจริงๆ ป้ายกรมศิลป์ไม่ได้ระบุรายละเอียดนะครับ แค่เล่าว่าเป็นพระวิหารที่อยู่ทางทิศใต้ของวิหารหลวง
ทำไมต้องสร้างพระเจดีย์ครอบทับพระประธานด้วย ที่จริงผมก็ไม่มีคำตอบนะครับ แต่ว่าโดยส่วนตัวสงสัยว่าเจดีย์องค์นี้เป็นเจดีย์จุฬามณี ขอเล่าเรื่องเจดีย์จุฬามณีก่อนนะครับ พุทธเถรวาทเราเนี่ยจะเชื่อว่าพระพุทธองค์เสด็จขึ้นไปโปรดพุทธมารดาในพรรษาที่เจ็ด แล้วก็เทศโปรดอยู่ในปราสาทนะครับ มหาปราสาท แล้วก็หลังจากนั้นก็เสด็จลงมา วันที่เสด็จลงมาจะเป็นวันเปิดโลกใช่ไหมครับ พอพระพุทธองค์เสด็จดับขันธ์ปรินิพพาน พระอินทร์ก็มาขอแบ่งพระบรมธาตุขึ้นไป ไว้บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ให้เหล่าเทวดาได้บูชา ประดิษฐานไว้ตรงจุดที่พระพุทธองค์เทศโปรดพุทธมารดานั่นแหละครับ สร้างเป็นเจดีย์เอาไว้ เรียกว่าเจดีย์จุฬามณี อันนี้คือความเชื่อนะครับ คือเป็นความเชื่อที่ผูกเอาไว้กับคติพุทธเถรวาทลังกาของเราทีเดียว ความเชื่อนี้ยังปรากฏในจิตรกรรมในสมัยรัตนโกสินทร์ด้วยนะครับ เวลาที่เราดูภาพจิตรกรรม จะเห็นว่าด้านหลังพระประธานจะเป็นรูปเจดีย์จุฬามณี บางแห่ง จะวาดเป็นพระพุทธองค์แทน แล้วก็เอาเจดีย์จุฬามณีเลื่อนไปไว้ด้านข้าง แล้วก็มีบันได เสด็จลงมา เหมือนกับเล่าเหตุการณ์หลายๆเรื่องนะครับ พร้อมๆกันลงไปในภาพภาพเดียว ในแง่ของประติมากรรมหรือว่าสถาปัตยกรรมจำลองเนี่ยก็มีที่วัดอรุณนะครับ ส่วนใหญ่ไปวัดอรุณเนี่ยจะไปกันเฉพาะพระปรางประธานที่เราเห็นองค์ใหญ่ใช่ไหมครับ อยากให้แวะไปทางด้านหน้า จะมีพระวิหารที่เคยประดิษฐานพระแก้วมรกต แล้วก็พระวิหารนี้จะมีเจดีย์จุฬามณีอยู่ด้วยนะครับ เป็นศิลปะต้นรัตนโกสินทร์ อาจจะเกิดในสมัยพระเจ้าตาก หรือว่าในช่วงรัชกาลที่หนึ่งถึงรัชกาลที่สาม แล้วก็อีกองค์หนึ่งที่สำคัญก็คือวัดมหาธาตุ วัดมหาธาตุเนี่ยจะอยู่ทางด้านหน้าพระอุโบสถเลยครับ สร้างเป็นเจดีย์จุฬามณี แล้วก็มีมณฑปครอบ ตอนหลังมณฑปไฟไหม้ก็เลยเปลี่ยนเป็นหลังคาทรงพระวิหารแทน พระเจดีย์นี้สร้างโดยสมเด็จกรมพระราชวังบวรนะครับในรัชกาลที่หนึ่ง แล้วก็เป็นสิ่งที่ท่านอาจจะรับมาจากเมื่อครั้งในสมัยอยุธยาตอนปลาย เพราะท่านก็ทันเห็นบ้านเมืองในสมัยอยุธยาตอนปลายนะครับ อย่าลืม คราวนี้กลับมาที่วัดธรรมิกราชบ้างนะครับ วัดนี้ตั้งอยู่หน้าพระราชวังโบราณเลยนะ คิดว่าคงเป็นวัดที่มีความสำคัญ แล้วก็กรมศิลป์พบร่องรอยการบูรณะวัดในสมัยอยุธยาตอนปลายด้วย รวมถึงเจดีย์องค์นี้ผมก็เข้าใจว่าเป็นเจดีย์ที่เกิดขึ้นในสมัยอยุธยาตอนปลายด้วย เพราะว่าเป็นเจดีย์ฐานสิงห์ แต่ที่มองว่าเป็นเจดีย์จุฬามณี เพราะว่าถ้าเราถอยออกมาตรงนี้ แล้วมาดูภาพรวม จะเห็นได้ว่าเป็นเจดีย์ที่ถูกสร้างภายในวิหารหลังใหญ่นะครับ เหมือนกับในคติการสร้างเจดีย์จุฬามณีในปราสาทเลยใช่ไหมครับ ถามต่อว่าทำไมต้องสร้างครอบพระประธานเดิมด้วย ทำไมไม่สร้างเจดีย์ถัดออกไปทางด้านหน้า หรือว่าทางด้านหลังเหมือนกับเจดีย์พระธาตุองค์อื่นๆ โดยส่วนตัวผมเข้าใจว่าผู้สร้างอยากจะยึดคติการสร้างเจดีย์จุฬามณี เวลาที่เราเข้ามากราบพระประธานในวิหารเนี่ยนะครับ อันนี้โดยส่วนตัวผมด้วยเนาะ ผมจะรู้สึกว่าพระประธานเป็นเหมือนพระพุทธองค์กำลังเสด็จประทับนั่งอยู่จริงๆ และเวลาที่เรากราบลงไปเนี่ย เหมือนกับเราจะรู้สึกว่าพระพุทธองค์อยู่ตรงหน้าเรา ถ้าคนโบราณรู้สึกอย่างนี้นะครับ เวลาที่จะสร้างเจดีย์จุฬามณีก็ต้องสร้างณจุดที่พระพุทธองค์เคยประทับนั่งใช่ไหมครับ ก็จำเป็นต้องสร้างครอบทับลงไปบนพระประธาน อาจจะเป็นลูกหลานที่สร้างให้พ่อให้แม่ก็ได้นะครับ หรือว่าอาจจะสร้างเอาไว้เมื่อครั้งยังมีชีวิต แล้วเวลาที่เราเสียชีวิตไปอย่างเงี้ย เราก็มีหมุดหมายที่สำคัญก็คือขอไปเกิดบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ มีเจดีย์จุฬามณีเป็นเบื้องหน้า แล้วก็ขอให้อยู่ภายใต้ร่มเงาพระพุทธศาสนามีนิพพานเป็นที่สุด คือเจดีย์จุฬามณีเนี่ยเหมือนกับเป็นภูมิปัญญาของคนโบราณด้วยนะครับ เป็นการสร้างหมุดหมายให้เกิดความชัดเจนว่าเราจะไปที่ไหน เพื่อที่จะได้อยู่ภายใต้ร่มเงาพระพุทธศาสนาต่อ ถ้าเจดีย์องค์นี้ เป็นเจดีย์จุฬามณีจริงๆนะครับถ้านะถ้า คงจะเป็นเจดีย์จุฬามณีที่มีความสำคัญทีเดียวเพราะว่าตั้งอยู่หน้าพระราชวังโบราณเลย บุคคลสำคัญยกตัวอย่างเช่นสมเด็จกรมพระราชวังบวรอาจจะเคยทันเห็นพระเจดีย์องค์นี้ด้วยซ้ำนะครับ ที่เล่ามานี้ไม่ได้เป็นข้อสรุปนะแต่ว่าเป็นข้อคิดเห็นโดยส่วนตัวของผม เพื่อที่จะกระตุ้นให้เกิดการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน เพราะฉะนั้นใครมีไอเดียมีความเห็น อย่างไรเนี่ยไม่ต้องเป็นทางวิชาการก็ได้เป็นความเห็นส่วนตัวก็ลองแลกเปลี่ยนกันมาได้ อยากให้ลองใช้หลักการหลักฐานมาช่วยกันตีความ แล้วก็ทำให้คำตอบทางประวัติศาสตร์เนี่ยมันกว้างแล้วก็มีความหลากหลาย มันเป็นวิธีการในการส่งต่อประวัติศาสตร์นะครับให้กับคนรุ่นหลังที่ดีที่สุด